ความคืบหน้าการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวลูกจ้าง ผู้ประกันตน อาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินถล่มจากเหตุแผ่นดินไหว สำนักงานประกันสังคมจ่ายชดเชยแล้ว 24 ราย เป็นเงินกว่า 27 ล้านบาท
นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเป็นเหตุให้อาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ถล่มได้มอบหมายให้สำนักงานประกันสังคมเร่งดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวลูกจ้างผู้ประกันตนอย่างเร่งด่วนรวมทั้งติดตามนายจ้างให้มาขึ้นทะเบียนภายใต้กฎหมายกองทุนประกันสังคมและกฎหมายกองทุนเงินทดแทนกรณีตรวจพบนายจ้างเจตนาหลีกเลี่ยงกฎหมายไม่ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนภายในระยะเวลาที่กำหนดให้ดำเนินคดีกับนายจ้างตามบทบัญญัติของกฎหมายทุกรายทั้งนี้ยอดผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวสะสมตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมจนถึงวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมามีผู้ประสบเหตุจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในพื้นที่อาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน 103 ราย เสียชีวิต 65 ราย บาดเจ็บ 9 ราย และสูญหาย 29 ราย รวมถึงมีผู้เสียชีวิตสถานที่อื่นในกรุงเทพมหานครจำนวน 7 ราย ขณะที่สำนักงานประกันสังคมวินิจฉัยสั่งจ่ายค่าทดแทนกองทุนเงินทดแทนและเงินบำเหน็จชราภาพกองทุนประกันสังคมเรียบร้อยแล้ว 24 ราย รวมเป็นเงินกว่า 27,859,000 บาท ในส่วนกรณีผู้สูญหายหากไม่พบศพผู้มีสิทธิ์จะได้รับค่าทดแทนเช่นเดียวกับกรณีเสียชีวิตคือค่าทำศพ 50,000 บาท และค่าทดแทนรายเดือนในอัตรา70% ของค่าจ้างรายเดือนเป็นระยะเวลา 10 ปี โดยคาดว่าสำนักงานประกันสังคมจะต้องจ่ายเงินชดเชยทั้งสิ้นประมาณ 54 ล้านบาท นิตยา คุณสิม รายงาน